ไก่มีสุขเคลื่อนไหวแล้ว ขอโพสต์ถึงแอฟ ทักษอรและนนกุล หลังเปิดตัวดูใจ ต้องบอกว่าล่าสุดไก่มีสุขนั้นก็ได้เคลื่อนไหวแล้ว โพสต์ถึงนางเอกคนดังแอฟ ทักษอรและนนกุล หลังเปิดตัวดูใจ หลังจากที่พระเอกดังนนกุลนั้นประกาศถึงความสัมพันธ์กำลังดูใจกับนางเอกรุ่นพี่แอฟ ทักษอร เหล่าชาวโซเชียลก็แสดงความคิดเห็นเสียงแตกออกเป็นสองฝั่ง บ้างก็ยินดีและบอกว่าความรักเป็นสิ่งสวยงาม ขณะที่ชาวเน็ตอีกฝั่งก็บอกว่าทั้งคู่ไม่เหมาะสมกัน เนื่องจากช่วงวัยอายุที่ต่างกันจนมากจนเกินไป อาจทำให้ความรักไม่ยืดยาว และบางรายก็ถึงขั้นขอเลิกติดตามแอฟ ทักษอรและนนกุลเลยทีเดียว และล่าสุดทางด้านรุ่นพี่อดีตพิธีกรชื่อดังอย่างไก่มีสุขนั้น ก็ได้เคลื่อนไหวแล้ว โพสต์ถึงนางเอกคนดัง แอฟ ทักษอรและนนกุล หลังเปิดตัวดูใจกัน โดยเธอนั้นได้โพสต์ข้อความว่าเชียร์สุดๆ พี่นี้นั่งปรบมือให้นนกุลเลยสอพอได้เคลียร์ น่ารัก รักน้องนะคะ พี่อมยิ้ม เข้าใจชีวิต เข้าใจความสุขของน้องทั้งสอง ในทุกอย่างที่เป็นอยู่ในปัจจุบันนี้นะคะ ท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาคอมเมนต์ถึงไก่มีสุขว่า จริงค่ะ มนุษย์ที่เติบโตอย่างสมบูรณ์ เราจะไม่วัดกันที่ตัวเลขใดๆ ที่เข้าใจกันได้ก็ทำไปเถิด อย่าเอาภายนอกมารบกวนจิตใจ ยินดีกับความรักที่สวยงามของคุณแอฟและนนกุล จากหัวใจเลยค่ะ เชียร์ค่ะ ปัจจุบันทำให้ดีที่สุด อนาคตก็ปล่อยเป็นเรื่องของอนาคตค่ะ เป็นต้น